บอกว่าแป้งตลับนี้ทำให้คนเลิกจนมาเป็นหมื่นเป็นแสนคนแล้วนะคะสองเหตุผล ที่มีต้องบอกว่าทำไมคุณต้องใช้แป้งมีมนต์ แป้งพรีมของเรานะคะเหตุผลแรกสำคัญที่สุดถ้าคุณต้องดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้และความฝันของคุณคือความรวย แป้งตลับนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะจากตลับสีแดงตามหลักฮวงจุ้ยคือสีแห่งโชคลาภนะคะ มองเป็นรูปวงกลมสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์หากคุณมีความเชื่อหากคุณมีความศรัทธาอยู่เต็มเปี่ยมหัวใจลองเปิดใจนะคะใช้แป้งพรีมเรานะคะลงตัวอุมาโรมนะคะด้านหน้าตลับแป้งเปิดเข้าไปข้างในตลับแป้งนะคะคุณจะเห็นว่ามียันโภคทรัพย์นะคะอยู่ด้านใน และแป้งนี้ยังสามารถขูดตรงกลางและมี lucky number นะคะอยู่ข้างในแป้งนี้สำหรับนักเสี่ยงดวงคนที่อยากมีโชคลาภเอาง่ายๆว่าอยากถูกหวยนะคะคุณต้องมีใช้และเหตุผลที่สอง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่อยากรวย มาพร้อมกับความสวยใช่ไหมคะ แป้งนี้นะคะมีส่วนผสมของ super micro silk เวลาคุณทาลงไปนะคะเขาจะเบลอรูขุมขนค่ะ เบลอรูขุมขนไม่พอนะคะเขามีอนูเม็ดที่ละเอียดมากนะคะมีได้นำเข้านะคะส่วนผสมสารสกัดจากธนาคานะคะที่ทำให้หน้าคุณดูเด็กดูอ่อนเยาว์และบำรุงไปในตัวแป้งนี้นะคะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะกันแดดกันฝุ่นที่สำคัญกันจนนะคะสำหรับใคร นะคะ ที่สนใจนะคะต้องบอกว่าแป้งตลับนี้ทำให้คนเลิกจนมาเป็นหมื่นเป็นแสนคนแล้วนะคะเพราะว่ายอดสั่งซื้อเป็นแสนตลับนะคะมูลค่าราคาที่ให้ซื้อหรือบูชานะคะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทคุณภาพเทียบเท่า เคาน์เตอร์แบรนด์นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อนะคะได้ที่ inbox Page หรือช่องทางการติดต่อทุกช่องทางค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากถูกหวยอยากเฮงอยากปังนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะบูชาแป้งพรีมนะคะสองตลับนะคะมูลค่า หนึ่งพัน บาทได้เข้าห้องรวยทันทีค่ะการันตีห้องนี้มีเลขเด็ดเลขดีจากบ้านมหาเฮงนะคะจากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลดไปทันทีเหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะถ้าคุณพร้อมรวยและอยากสวยไปด้วยกันแป้งนี้คุณต้องมีไว้ครอบครองค่ะ